โฮเซตเก่านอกครับนำเสนอวันนี้ เก่านอกเดิมๆครับ อันนี้เป็น hx50 อันนี้ของเราไม่ได้ตัดล็อตมาแต่ว่าเราซื้อแยกมานะครับ อันนี้ hx50 สวยคมใบแห้งดีนะครับ อันนี้ hx35 แต่ว่าเพจมันตีเป็น hx40G นี่ครับ แต่ว่าสภาพนี้เป็นเทียบใบหน้าใบหลังละตัวนี้เป็น hx35 ใบหลัง 60 มิลนะครับนะสภาพเก่านอกคมนะครับ ใบคมมุมใบอะไรดีไม่มีมน ตัวนี้ไฮไลท์อยู่ hx40 โฮเซต hx40 ของ Volvo ครับ ตัวนี้แท้ นี่นะ hx40 ตัวนี้ใบหน้า billet ครับ ใบหน้า billet ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คุณภาพก็ตามราคา ราคาก็ตามตูดไปด้วยนะครับ ตัวนี้โฮเซต hx40 Volvo นะครับ Made in England ของอังกฤษนะครับ สภาพสวยอยู่ เป็น Made in UK นะครับ นี่นะ Made in UK สวยอยู่ครับ hx40 เก่านอก